สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องตำนานเย่าเหลานะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 36 หรือตอนที่ 36 นั่นเอง ก็ เย่าเฉินของเราก็ได้เจอแล้วนะคัมภีร์เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อเลยเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจากดราก้อนฟิงหยวน ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
ตอนที่ 36 หม้อปีศาจดำ การเปลี่ยนแปลงที่ตราตรึงอยู่ในจิตวิญญาณของเขาจบลงด้วยการใช้พลังงานทั้งหมดของเย่าเฉิน ความเจ็บปวดที่ไม่มีที่สิ้นสุดท่วมท้นออกมาจากจิตวิญญาณ เติมเต็มทุกตารางนิ้วของร่างกาย ความเจ็บปวดแบบนี้มากกว่าการอาบน้ำสมุนไพรที่เคยชินอย่างน้อยร้อยเท่า เป็นบางสิ่งที่ระเบิดออกมาจากจิตวิญญาณและกระตุ้นร่างกาย ก่อนจะกลับไปสู่จิตวิญญาณของเขาอีกครั้งความเจ็บปวดที่วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่เขาก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ด้านข้าง มู่กูรู้สึกยินดีกับโอกาส และต้องการลุกขึ้นเพื่อโจมตีเย่าเฉิน แต่ในทันใดนั้นก็ได้มีแสงสีขาวพุ่งออกมา นั่นก็คือเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกได้ออกมาปกป้องเจ้านายของมันโดยอัตโนมัติ มู่กูจับท้องของเขา เนื่องจากเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกอยู่แล้ว ความแข็งแกร่งของเขาจึงลดลงไปถึงจุดสูงสุดของปรมาจารย์ยุทธในตอนนี้แม้แต่ระดับมหาราชันยุทธก็สามารถบุกขยี้เขาได้ ตอนนี้เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกได้ออกมาเพื่อปกป้องเย่าเฉินแล้ว มู่กูจึงไม่กล้าโจมตีอีกต่อไป ความสุขบนใบหน้าของเขากลายเป็นซีดเซียว ในขณะที่เขาจ้องมองเย่าเฉินอย่างเกลียดชัง เขารู้ว่าความโลภน่าจะจบลงด้วยการฆ่าตัวตาย ถ้าเขารอให้เย่าเฉินได้ฟื้นตัว แม้ว่าเขาจะไม่ตาย เขาก็จะไม่สามารถออกไปได้ ในเวลานี้เขาจึงได้เลิกคิดกับเย่าเฉินและจึงหนีไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่มู่กูหายตัวไป เย่าเฉินก็ลืมตาขึ้นในทันที ความเจ็บปวดที่รุนแรงออกมาจากร่างกาย ความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของเขาก็อ่อนแอเป็นอย่างมาก นี่ไม่ใช่เวลาที่เลวร้าย แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะอ่อนแอลง แต่มันก็มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น ความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของเขาไม่ได้หายไป แต่ถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มพลังในด้านพลังปราณของเขาแทน อาจกล่าวได้ว่าสำหรับเย่าเฉินที่จะทะลวงระดับปรมาจารย์ยุทธไปสู่ระดับเซียนยุทธนั้นเป็นเรื่องยากมากในก่อนหน้านี้พรสวรรค์ในการบ่มเพาะพลังของเขาก็ไม่เคยได้ยิ่งใหญ่เท่าขนาดนี้มาก่อนสำหรับเขาที่จะกลายเป็นเซียนยุทธอย่างน้อยจะต้องรอจนกว่าเขาจะโตมากขึ้นกว่านี้ แต่ในตอนนี้นั่นเอง จิตวิญญาณของเขาก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงเพื่อเพิ่มพลังในด้านการบ่มเพาะพลังแทน เย่าเฉินจึงสามารถเข้าถึงกำแพงอุปสรรคของอาณาจักรเซียนยุทธแล้ว อย่างไรก็ตามเย่าเฉินก็ยังคงลังเลและยิ้มอย่างขมขื่นได้กับเคล็ดวิชาเผาไหม้ดูเหมือนว่ามันจะไม่เหมาะกับเขามันเหมาะกับระดับนักยุทธที่เพิ่งก้าวเข้าสู่การบ่มเพาะพลังเท่านั้น ในตอนแรกนับได้ว่ามันเป็นคัมภีร์ชั้นนินเท่านั้นและถ้าต้องการยกระดับก็คงต้องหาเพลิงวิเศษและกลืนกินมันหากเขาต้องการใช้เคล็ดวิชาเผาไหม้นี้เขาจะต้องละทิ้งความสำเร็จทั้งหมดที่เขาเคยสร้างขึ้นและต้องเริ่มต้นใหม่เย่าเฉินลังเลในสถานะปัจจุบันของเขาเขาจะก้าวเข้าสู่ระดับเซียนยุทธภายใน1 ปีอย่างแน่นอนถ้าเขาเริ่มตั้งแต่ศูนย์นับประสาอะไรกับระดับเซียนยุทธเขาอาจจะต้องตกจากปรมาจารย์ยุทธไปเป็นมหาราชันยุทธหรือแม้แต่บางทีราชันยุทธแน่นอนว่าเขาจะได้รับประโยชน์จากมันพรสวรรค์ของเขาจะถูกสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมดเมื่อเขาได้เริ่มฝึกฝนอีกครั้งพรสวรรค์ของเขามันจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมมากและภายในระดับเดียวกันเขาก็จะมีความแข็งแกร่งมากกว่าถึง2 เท่าแต่ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาหอดาวตกก็ได้สร้างศัตรูไว้อย่างมากมายแม้ว่าจะมีพันธมิตรแต่นั่นก็เป็นเพราะอิทธิพลของสถานะของเขาในฐานะปรุงยาอันดับหนึ่งของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถ้าเขาเริ่มต้นใหม่ในตอนนี้เขาจะไม่สามารถหยุดพลังเหล่านั้นได้ พอจะไม่ปลูกฝังเคล็ดวิชาเผาไหม้หัวใจของเขาก็ไม่เต็มใจแต่ถ้าเขาปลูกฝังมันแล้วก็เหมือนเดินเข้าหาความตายเว้นแต่ว่าเขาจะละทิ้งหอดาวตกและปกปิดตนเองเย่าเฉินส่ายหัวผู้ชายไม่สามารถทำตัวแบบนั้นได้มันไม่ใช่แค่การบ่มเพาะพลังที่ทรงพลังนอกจากนี้เคล็ดวิชาเผาไหม้ยังมีความเสี่ยงอย่างยิ่งมันต้องใช้เพลิงวิเศษเพื่อเพิ่มระดับพลังของเคล็ดวิชาเพลิงวิเศษเป็นสิ่งที่มาหาให้กลืนกินได้ง่ายๆได้อย่างไรด้วยความคิดเย่าเฉินจึงตัดสินใจละทิ้งเคล็ดวิชาเผาไหม้และเดินตามเส้นทางของเขาเองแทนทันทีที่เขาตัดสินใจอย่างนั้นจิตวิญญาณของเขาก็สั่นไหวควันสีเขียวพุ่งออกมาจากร่างกายควันสีเขียวเปลี่ยนไปต่อหน้าเขากลายเป็นม้วนคัมภีร์ตกลงไปในมือเย่าเฉินตกใจมากความสามารถในการเปลี่ยนเป็นม้วนคัมภีร์นี้คล้ายกับการกลั่นยามันเป็นกระบวนการที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งเทคนิคของความซับซ้อนระดับสูงสุดการปรับแต่งพลังปราณให้กลายเป็นม้วนคัมภีร์เป็นวิธีที่เจ้าจักรวาลยุทธเท่านั้นที่จะสามารถทำได้อย่างแน่นอนเคล็ดวิชาเผาไหม้นี้เป็นสิ่งที่เจ้าจักรวาลยุทธทิ้งเอาไว้ในเวลานี้การก่อตัวขนาดใหญ่ค่อยๆจางหายไปเมื่อเคล็ดวิชาเผาไหม้ออกไปจากมันแล้วการก่อตัวของแสงได้สูญเสียจุดประสงค์หลักไปการก่อตัวนั้นค่อยๆไหลไปเหมือนกับสายน้ำในที่สุดก็กลายเป็นพลังงานที่ไม่มีรูปร่างลอยออกไปในการก่อตัวของแสงนี้เป็นสิ่งที่เจ้าจักรวาลยุทธเท่านั้นที่สามารถทำได้มันมีสติปัญญาของมันเองทำให้มันจางหายไปตามธรรมชาติเมื่อมันสูญเสียจุดประสงค์ไปยิ่งไปกว่านั้นมันก็ได้หายไปอย่างไม่ทิ้งร่องรอยไว้ เย่าเฉินไม่มีเวลาแม้แต่จะคร่ำครวญถึงการสูญเสียโอกาสในการตรวจสอบต่อการก่อตัวของเจ้าจักรวาลยุทธเมื่อเขารู้สึกว่าเจดีย์นั้นเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงเห็นได้ชัดว่าเจดีย์ขนาดใหญ่ก็กำลังจะหายไปเช่นเดียวกัน เขาถอยออกไปอย่างรวดเร็วแต่ในเวลานี้มันได้สายเกินไปแล้วกำแพงเริ่มกลายเป็นกลุ่มควันควันเริ่มพุ่งออกมาในพริบตานั้นเจดีย์ทั้งองค์ก็พังทลายลงเย่าเฉินได้ตกลงมาจากฟากฟ้านี่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นอันตรายสำหรับระดับปรมาจารย์ยุทธก็จริงเพราะเขานั้นสามารถบินได้แต่เย่าเฉินตะลึงเมื่อพบว่าขณะนี้เขาไม่สามารถใช้พลังปราณของเขาได้เลยเมื่อใดก็ตามที่พลังไหลออกมามันก็จะกระจัดกระจายไปสู่ความว่างเปล่าเหมือนกับกลุ่มควันการตกลงมาจาก การตกลงมาจากท้องฟ้าเป็น100 เมตรก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ปรมาจารย์ยุทธได้รับอันตรายถึงตายเย่าเฉินได้เตรียมพร้อมสำหรับความเจ็บปวดแล้วตุม ทันใดนั้นเมื่อกลุ่มฝุ่นได้ผ่านไปเย่าเฉินก็ได้เงยหน้าขึ้นเห็นกลุ่มของมู่กูยืนอยู่ ปรมาจารย์ยุทธทั้งสี่ได้ร่วมกลุ่มอยู่ในนั้นเมื่อพวกเขาได้เห็นเย่าเฉินได้ล้มลงพวกเขาทั้งหมดก็รีบโจมตีอย่างพร้อมเพรียงกันรัศมีพลังมากกว่า10ดวงของพลังปราณรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวพุ่งเข้าใส่เย่าเฉินในทันทีปึ้ง ในตอนนี้เย่าเฉินก็ยังไม่สามารถใช้พลังปราณของเขาได้เช่นเดิมดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงแค่ใช้ร่างกายของเขาเพื่อรับการโจมตีเท่านั้นความเจ็บปวดรุนแรงหลั่งไหลไปทั่วร่างกายของเย่าเฉินสิ่งที่ดีก็คือว่าแม้พลังปราณของเขาจะไม่สามารถนำออกมาใช้ภายนอกได้แต่เขาก็ยังสามารถหมุนเวียนมันภายในร่างกายเพื่อปกป้องอวัยวะภายในได้ไม่อย่างนั้นเขาคงได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่ๆจับมันมู่กูหัวเราะอย่างชั่วร้ายมีเพียงผู้ชนะคนสุดท้ายที่หัวเราะได้แม้ที่ผ่านมาเย่าเฉินจะได้รับสมบัติไปก่อนแต่ตอนนี้มันกำลังตกอยู่ในมือของเขา จู่ๆสายฟ้าสีดำก็ได้ตกลงมาจากท้องฟ้าความผันผวนเชิงมิติก็ได้ปรากฏมาจากที่รูหนอนที่หน้าประตูที่ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ในตอนแรกนั้นได้ดูดเย่าเฉินที่กำลังตกที่นั่งลำบากเข้าไป วับ หลังจากกลืนเย่าเฉินเข้าไปแล้วรูหนอนนั้นก็ได้หายไปอย่างสมบูรณ์หมู่กูจ้องมองไปที่จุดนั้นอย่างว่างเปล่าทางด้านข้างไม่มีใครให้ความสนใจในผีปีศาจแมงป่อง3ตัวพวกเขาเลยใช้โอกาสนี้แลกเปลี่ยนสายตากันสร้างรูปแบบการต่อสู้พลังของพวกเขาระเบิดขึ้นโจมตีไปที่กลุ่มของมู่กูในทันที ผีปีศาจแมงป่อง3ตัวจะเป็นคนใจดีไปได้อย่างไรทันทีที่พวกเขาได้รับโอกาสพวกเขาก็จะรีบรับมันในทันใดในเวลานี้เย่าเฉินก็ได้เข้าสู่พื้นที่แปลกๆที่มีสีดำสนิทแต่ความมืดมิดนั้นไม่ได้บดบังสายตาของเขาแต่เป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปรอบๆตัวเขามีสมบัติแปลกๆที่เกี่ยวข้องกับความมืดทั้งหมดบางชนิดเป็นส่วนผสมยาบางชนิดเป็นส่วนผสมที่จำเป็นสำหรับการกลั่นยาพวกมันทั้งหมดปล่อยความผันผวนพลังงานที่ทรงพลังเย่าเฉินสังเกตเห็นว่าอาการบาดเจ็บที่เขาเพิ่งได้รับนั้นค่อยๆหายเป็นปกติภายในระลอกคลื่นเหล่านี้มันไม่ได้แค่รักษาภายนอกเท่านั้นมันยังกลับฟื้นฟูกำลังภายในอีกด้วยทันใดนั้นก็ได้มีหม้อสีดำขนาดใหญ่เท่ากำปั้นปรากฏขึ้นต่อหน้าดวงตาของเขา หม้อนี้มีรูปร่างเหมือนหม้อปีศาจที่เขาเคยเห็นทางด้านนอกย้อนกลับไปในตอนนั้นมันมีขนาดใหญ่เท่ารูปภูเขาแต่ตอนนี้มันมีขนาดเท่ากับกำปั้นแต่ออร่าที่ปลดปล่อยออกมาจากมันก็เหมือนกันทุกประการเป็นไปได้ไหมว่ารูปร่างขนาดเท่ากำปั้นนี้จะเป็นรูปแบบที่แท้จริงของมัน แต่ทำไมมันถึงได้ปรากฏตัวแบบนี้ต่อหน้าเขาคบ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 ทันใดนั้นหม้อสีดำมันก็หมุนและความคิดก็เข้ามาในหัวของเย่าเฉินหม้อปีศาจสีดำนี้เกิดจากการต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างแสงสว่างและความมืดมันเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังคุณสมบัติความมืดซึ่งสามารถเรียกได้ว่าเป็นหม้อปีศาจดำอย่างไรก็ตามในทางตรงกันข้ามมันยังเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่มีคุณสมบัติแสงซึ่งอยู่ในรูปแบบของหม้อเช่นเดียวกันหม้อนี้เคยถูกใครบางคนเอาไปใช้งานมาก่อนผ่านกาลเวลาที่โชคชะตาบางอย่างหม้อดำจึงปรากฏอีกครั้งในโลกใบนี้และเย่าเฉินคือคนที่มันเลือกที่จะให้เอามันออกไป เนื่องจากนี่เป็นความคิดของวัตถุศักดิ์สิทธิ์เองเย่าเฉินจึงไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่หม้อศักดิ์สิทธิ์นั้นประสานเข้ากับร่างกายของเย่าเฉินในทันทีเช่นเดียวกับเคล็ดวิชาเผาไหม้เย่าเฉินไม่ได้มีโอกาสที่จะปฏิเสธก่อนที่วัตถุศักดิ์สิทธิ์จะทำให้เขาเวียนหัวอย่างรุนแรง หลังจากหม้อปีศาจดำประสานเข้ากับร่างกายส่วนผสมยาต่างๆโดยรอบก็พุ่งเข้าสู่ร่างกายเย่าเฉินเช่นเดียวกันเข้าสู่หม้อปีศาจดำไม่มีสิ่งใดถูกทิ้งไว้ข้างหลังเลยสิ่งของศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้หากพวกมันปรากฏอยู่ข้างนอกแล้วจะกระตุ้นการต่อสู้ครั้งใหญ่อย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เย่าเฉินไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีสำหรับเขารู้สึกเหมือนกับว่านี่เป็นวิธีที่หม้อปีศาจดำนั้นติดสินบนเขาให้เอามันไปด้วยหรือบางทีถ้าจะให้เรียกให้ดูดีหน่อยนี่ถือว่าเป็นรางวัลไม่ว่ามันจะเป็นอะไรในท้ายที่สุดเย่าเฉินก็ปล่อยให้มันทำตามที่ต้องการเมื่อวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นสุดท้ายเข้าไปในหม้อทันใดนั้นแสงก็เบ่งบานต่อหน้าเขาพลังงานเชิงมิติที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ได้ล้อมรอบเขาและเคลื่อนย้ายเขาออกไป ว้าทันทีที่เขาถูกส่งออกมาเขาก็ได้เห็นคนที่คุ้นเคยในทันที พี่เฉินคนที่คุ้นเคยคนนี้ก็คือเฟิงเซียนใครจะรู้ว่าหม้อปีศาจดำตัดสินใจได้อย่างไรแต่จริงๆแล้วมันทำให้เย่าเฉินและเฟิงเซียนกลับมารวมตัวกันเย่าเฉินรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยในเรื่องนี้หม้อปีศาจดำนั้นต้องการออกสถานที่นั้นมากแค่ไหนดูเหมือนว่ามันพบว่าเฟิงเซียนสามารถทำหน้าที่เป็นผู้ปกป้องเย่าเฉินได้อย่างไรก็ตามเย่าเฉินยังรู้สึกได้ว่าช่วงเวลาที่หม้อปีศาจดำออกจากพื้นที่นั้นมันก็ได้เข้าสู่ในสภาวะหลับลึกร่องรอยทางจิตวิญญาณของเขาเองก็ไปปรากฏขึ้นบนมันซึ่งหมายความว่ามันได้ยอมรับเขาในฐานะเจ้านายเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าหม้อปีศาจดำกำลังดูดซับพลังงานทางจิตวิญญาณของเย่าเฉินอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันดูเหมือนว่ามันกำลังฟื้นตัวจากบางสิ่ง เจ้าเป็นยังไงบ้างล่ะ อ๋อข้าได้รับส่วนผสมยา 2-3 อย่างรวมถึงชุดเคล็ดวิชาสำหรับการปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ให้มันสมบูรณ์แบบสำหรับข้าที่จะเรียนรู้การปรับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะเฟิงเซียนหัวเราะเห็นได้ชัดว่าเขาได้รับผลกำไรอย่างมากมายเย่าเฉินพยักหน้าเขายังมีความสุขที่เฟิงเซียนได้พบทางของตนเองในเวลานี้หม้อปีศาจดำในร่างกายของเขาก็ได้สั่นไหวขึ้นมันเหมือนกับเป็นคำเตือนตูม ผีปีศาจแมงป่อง3ตัวพุ่งออกมาจากทางด้านข้างทั้ง3คนได้ร่วมมือกันเพื่อปลดปล่อยพลังที่เทียบเท่ากับระดับเซียนยุทธแต่ด้วยคำเตือนของหม้อปีศาจดำการโจมตีแบบกระทันหันเช่นนี้ของพวกเขาก็ไร้ผล เย่าเฉินหลบไปทางด้านข้างพลังของเขาถูกปลดปล่อยออกมาขณะที่เขาก้าวไปด้านหน้าเฟิงเซียนก็ติดตามไปอย่างรวดเร็วร่วมมือกันเพื่อโจมตีตุม ผีปีศาจแมงป่อง3ตัวที่ร่วมมือกันถูกเย่าเฉินทะลวงออกจากกันในการโจมตีเพียงครั้งเดียวในเวลานี้ร่างกายเฟิงเซียนเข้าไปพัวพันกับผีปีศาจแมงป่องตัวหนึ่งในขณะที่เย่าเฉินก็จดจ่ออยู่กับอีกหนึ่งตัวเช่นเดียวกันเขากางแขนออกกว้างใช้เคล็ดวิชาพลังปราณที่รวมกับเปลวไฟเพื่อสร้างเปลวไฟเปลวไฟนั้นก่อร่างเป็นมือกลางอากาศมันมีมากกว่าพันฝ่ามือตกลงมาจากฟากฟ้าแม้แต่พลังปรมาจารย์ยุทธขั้นสุดก็ไม่สามารถมองข้ามมันได้ พวกเราหนีผีปีศาจแมงป่อง3ตัวรู้ดีว่าเย่าเฉินไม่ใช่คนที่พวกเขาจะยั่วยุได้แล้วส่วนที่เหลืออีกคนที่ไม่ได้ถูกโจมตีก็มีความแข็งแกร่งของปรมาจารย์ยุทธเขาก็ไม่สามารถหาโอกาสใดๆที่โจมตีได้ความกดดันอันน่าสะพรึงกลัวได้ผนึกพวกเขาเอาไว้เขารู้ดีว่าถ้าเขาขยับแม้แต่เล็กน้อยคนที่จะตายก็จะเป็นเขาเองแม้ว่าทั้ง3คนจะเคลื่อนไหวเป็นหนึ่งเดียวแต่พวกเขาก็ยังไม่ถึงจุดที่รวมกันเป็นหนึ่งอย่างสมบูรณ์ตอนนี้ผีปีศาจแมงป่อง3ตัวตระหนักถึงความผิดพลาดของพวกเขา พวกเขาหนีในทันทีในแง่ของการหลบหนีนั้นพวกเขาก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่เก่งที่สุดในที่ราบภาคกลางอย่างแน่นอนในเวลานี้ทั้ง3คนได้จับมือกันและนำสิ่งของโบราณออกมาพลังปราณของพวกเขารวมเป็นพลังงานเชิงพื้นที่ที่ห่อหุ้มพวกเขาเอาไว้พวกเขาทั้ง3คนกำลังวางแผนที่จะเคลื่อนย้ายออกไปพร้อมๆกันเย่าเฉินหัวเราะอย่างเย็นชาเขาโบกมือทิ้งรอยลึกของเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกไว้บนหนึ่งในนั้นโดยใช้ออร่าของเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกเพื่อขัดจังหวะคานการเคลื่อนย้ายหนีอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาสั้นๆทั้ง3คนได้ใช้สมบัติเพื่อเคลื่อนย้ายหายไปอย่างสมบูรณ์แต่ด้วยการกระทำเช่นนี้ของที่พวกเขาได้ใช้นั้นมันจะแตกสลายและไม่สามารถกู้คืนได้อีกต่อไปเห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องจ่ายราคามหาศาลเพื่อที่จะบังคับเพื่อวาร์ปหนีออกไปเฟิงเซียนถอนหายใจ ผีปีศาจแมงป่อง3ตัวนี้ช่างรำคาญจริงหากเราสามารถกำจัดพวกมันในการโจมตีที่นี่ได้มันจะเป็นประโยชน์ต่อเราต่อหอดาวตกของเราเย่าเฉินส่ายหัวแต่ละคนนั้นมีโชคเป็นของตนเองเขาจะไม่บังคับเอาชีวิตเหล่านั้นไปแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจก็คือเขาได้เห็นผีปีศาจแมงป่อง3ตัวในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าพวกมันได้หลุดพ้นจากการควบคุมของมู่กูในเวลานี้หม้อปีศาจดำในร่างกายของเขาก็ได้สั่นไหวอีกครั้งเพื่อกระตุ้นให้เขารีบออกจากพื้นที่นี้เมื่อนึกถึงสมบัติที่เขาได้รับมาจากหม้อปีศาจดำแล้วเย่าเฉินก็รู้สึกได้ว่าถึงเวลาจะต้องจากไปเราต้องรู้ได้ว่าเมื่อใดควรจะพอใจหากยังคงสำรวจต่อไปไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะสามารถได้รับอะไรมากขึ้นทันทีที่มีความคิดเช่นนี้หม้อปีศาจดำก็ได้ปล่อยละลอกคลื่นเชิงมิติออกมาอีกครั้งเฟิงเซียนตกใจมองช่องมิตินั้นอย่างว่างเปล่าจากอีกด้านหนึ่งของมันมีรังสีที่คุ้นเคยออกมาจากที่ราบภาคกลางดังนั้นเพื่อที่จะออกจากที่นี่พวกเขาจะต้องรอดผ่านรูมิตินี้ไป เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่36เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหบทนี้ก็เหมือนจะรวบรัดตัดความนิดนึงนะเพราะมันน่าจะใกล้จบเต็มที่แล้วอีก2ตอน <laughs> ก็เป็นอันว่าก็ได้รู้กันว่าได้คัมภีร์มายังไงนะใช่ไหมแล้วก็ได้หม้อมายังไงเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดที่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ